จากนโยบายของอธิบดีกรมปศุสัตว์ มอบหมายให้สำนักพัฒนาอาหารสัตว์ ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการพืชอาหารสัตว์ชุมชนยั่งยืน เพื่อสร้างแปลงพืชอาหารสัตว์ในชุมชน ให้เกษตรกรมีพืชอาหารสัตว์สำหรับใช้เลี้ยงสัตว์ของชุมชน ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารสัตว์ในระดับชุมชน ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว จึงได้ขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว โดยดำเนินการคัดเลือกและกำหนดเป้าหมายในการขับเคลื่อนโครงการ ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวรวงแก้ว บ้านนาตอ หมู่ 16 ตำบลโคกปีค้อง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว มีสมาชิกกลุ่มทั้งหมดจำนวน 40 ราย ประกอบอาชีพเลี้ยงโคเนื้อ ซึ่งได้รับการขยายผลการเลี้ยงโคเนื้อ จากโครงการโคบาลบูรพาจังหวัดสระแก้ว มีจำนวนโคเนื้อที่สมาชิกกลุ่มเลี้ยง รวม 407 ตัว ซึ่งเกษตรกรมีความประสงค์ในการปลูกสร้างแปลงพืชอาหารสัตว์สำหรับใช้เลี้ยงโคเนื้อ แต่ยังขาดพันธุ์พืชอาหารสัตว์ และความรู้ในการจัดการแปลงพืชอาหารสัตว์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว จึงร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวรวงแก้ว ดำเนินการขับเคลื่อนภายใต้โครงการพืชอาหารสัตว์ชุมชนยั่งยืนเมื่อเดือนเมษายน 2567 โดยการให้คำแนะนำการปลูกพืชอาหารสัตว์เพื่อเป็นแหล่งอาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์ และการสาธิตการปลูกหญ้าแพงโกลาและหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง โดยการสนับสนุนท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกลาและหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง จากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว พร้อมทั้งสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชอาหารสัตว์ ได้แก่ เมล็ดพันธุ์หญ้ากินีสีม่วง เมล็ดโทคาวาเค เมล็ดโทฮามาตา นอกจากนั้นยังได้ให้ความรู้ด้านการผลิตเสบียงสัตว์หมัก และการสาธิตการผลิตอาหาร TMR ไว้สำหรับใช้เลี้ยงโคเนื้อ ตลอดจนการติดตามให้คำแนะนำด้านการจัดการแปลงอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวรวงแก้ว ได้ขยายพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์และตัดใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงสัตว์ไปแล้วจำนวน 200 ไร่ โดยพืชอาหารสัตว์ที่เกษตรกรปลูก และให้ผลผลิตสามารถนำไปใช้เลี้ยงสัตว์ของตนเองได้ เช่น หญ้ากินี หญ้าเนเปีย หญ้าขน หญ้ารูซี่ หญ้าใน และหญ้าแพงโกลา ในปี 2569 กลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวรวงแก้ว ได้ขับเคลื่อนในการผลิตพืชอาหารสัตว์ของชุมชน โดยการขอสนับสนุนเครื่องจักรกล ด้านอาหารสัตว์ กับบริษัทสยามคูโบต้าจำกัดมหาชน ได้แก่ รถฟาร์มแทรกเตอร์ เครื่องตัดหญ้าแบบดับเบิลชอและเครื่องอัดฟ่อนหญ้าแห้ง เพื่อนำมาใช้ในการเก็บเกี่ยว ผลผลิตพืชอาหารสัตว์ภายในชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารสัตว์ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการพืชอาหารสัตว์ชุมชนยั่งยืน ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว โทร 037 247 844